ThaiPBS ก็ยังคงติดตามอีกหนึ่งกรณีนะครับ เป็นพฤติกรรมของกลุ่มคนที่ลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูพานที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งตอนนี้ผ่านมา 1 เดือน แต่ว่าคดีมันคืบหน้าไปไม่มาก ล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบ แล้วก็จับพิกัดแนวป่าครับ เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กส3ภูพาน และพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมตรวจสอบแล้วก็จับพิกัดแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูพาน บริเวณด้านหลังวัดป่าท่างามตำบลสำราญอำเภอสามชัยที่กาฬสินธุ์ครับ หลังจากมีกลุ่มคนเข้ามาลักลอบตัดไม้เป็นจำนวนมาก ที่ผ่านมาชาวบ้านได้แจ้งความให้ดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคล และตำรวจก็สามารถยึดของกลางพร้อมกับรถบรรทุก แต่คดียังไม่คืบหน้าครับ ตัวแทนชาวบ้านอ้างว่าแจ้งความไว้ตั้งแต่ 6 เมษายนที่ผ่านมา แต่การดำเนินคดีกลับล่าช้า จึงได้ประสานให้ตัวแทนป่าไม้และตำรวจ จับพิกัดเพื่อยืนยันว่า
ที่มีการ
ไม้ที่ถูกตัดนั้นอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ตัดไม้
และพนักงานสอบสวนจะต้องเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีครับ
กำลังสอบพยานต่างๆก่อนที่จะออก หมายเรียกผู้ต้องสงสัยไปให้ปากคำซึ่งเป็นคนในพื้นที่ครับคนในพื้นที่ เพราะว่ารู้จากเส้นทางแล้วก็ ที่ตรงนั้นน่ะ ยังมีการบุกรุก อยู่คือกำลังทำการเกษตรอยู่ด้วยครับ อันนี้เขาจะรวมกันเป็นแก๊งฮะเป็นกลุ่มสัก 3-4 คนกลุ่มฮะพอเขาได้ไม้ครบจำนวนแล้วคันละประมาณ20กว่าท่อนเขาก็ไปจำหน่ายที่ตามออเดอร์ที่สั่งมา
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ยอมรับว่าคดีอาจจะมีความล่าช้าครับ เพราะว่าต้องประสานขอข้อมูลทั้งจากป่าไม้ในพื้นที่ และสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด ซึ่งก็มีหลายขั้นตอน แต่ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่เข้ามาลักลอบตัดไม้อย่างถึงที่สุด แม้ว่ากลุ่มบุคคลนั้นจะเป็นอดีตข้าราชการ หรือผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ก็ตามครับ
กาฬสินธุ์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมได้สั่งการให้ทาง สถานีตำรวจภูธรสามชัยดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่สืบสวนและสอบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดตามกฎหมายมาดำเนินการตามกฎหมายครับ ได้สั่งการไปเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวทางตำรวจเราก็คงประสานกับทาง ทรัพยากรจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ประสานทางป่าไม้ที่เกี่ยวข้องก็มาดูรายละเอียดนะครับ เพราะว่าเรื่องเขตเรื่องอะไรคงจะต้องยึดทางป่าไม้เป็นหลักนะครับ เพราะว่าตำรวจก็ต้องรอพยานหลักฐานในส่วนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเร่งรัดดำเนินการให้นะครับ
การลักลอบตัดไม้ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าภูพานเขาจะตัดยาวท่อนละ 2 เมตร 30 เซนติเมตรจนถึง 3 เมตร เพื่อนำท่อนไม้ไปใช้ในแปลงการเกษตรนะครับ ราคาขายท่อนละ 300 บาท ที่ผ่านมาตำรวจภูธรสามชัยสามารถตรวจยึดได้ เป็นไม้ที่เตรียมลำเลียงออกจากพื้นที่ พร้อมกับอุปกรณ์ตัดไม้ แต่การดำเนินคดีนั้นกลับไม่มีความคืบหน้าครับ ชาวบ้านต้องการให้เป็นคดีตัวอย่าง เพราะเป็นการกระทำที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายและผู้ก่อเหตุก็เคยมีพฤติกรรมในลักษณะเดียวกันมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยครับ